สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม สาม จะมาทำการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลง pH ของสารละลายบางชนิดค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ น้ำกลั่น แล้วก็หลอดทดลองขนาดกลาง หก หลอดค่ะ อะซิติก โซเดียมอะซิเตต Universal Indicator ค่ะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ไฮโดรคลอริก และน้ำมะพร้าว เราจะใช้หลอดทดลองขนาดกลาง สี่ หลอด ใส่สารต่อไปนี้ค่ะ หลอดที่ หนึ่ง และหลอดที่ สอง ใส่น้ำกลั่น หลอดละ สี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร หลอดที่ สาม และหลอดที่ สี่ ใส่สารละลายผสมของอะซิติกจำนวน สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร และโซเดียมอะซิเตตจำนวน สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงไปทั้งสองหลอดค่ะ อันดับต่อไปนะคะ หยดสารละลาย Universal Indicator ลงไปทุกหลอด หลอดละ สองถึงสาม หยดค่ะ และสังเกตสีของสารละลายในแต่ละหลอด ต่อไปนะคะ หยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หนึ่งหยดลงในหลอดที่หนึ่ง และไฮโดรคลอริกลงในหลอดที่สอง สังเกตการเปลี่ยนสีของสารละลายค่ะ ทำซ้ำและสำหรับหลอดทดลองที่สามที่สี่ค่ะ จากนั้นนำน้ำมะพร้าวสด แปด ลูกบาศก์เซนติเมตร เติม Universal Indicator สอง หยด แล้วแบ่งออกเป็นสองส่วน แล้วทำการหยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์อีกส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งหยดสารละลายไฮโดรคลอริกจำนวนหนึ่งหยด หลังจากนั้นสังเกตการเปลี่ยนสีของสารละลายและบันทึกผลค่ะ จะสังเกตได้ว่าในหลอดทดลองที่หนึ่งใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในน้ำกลั่นจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง ในหลอดทดลองที่สองใส่ไฮโดรคลอริกลงในน้ำกลั่นจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอ่อนๆ หลอดทดลองที่สามโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในสารละลายผสมอะซิติกและโซเดียมอะซิเตตจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอ่อนๆ หลอดทดลองที่สี่ใส่ไฮโดรคลอริกลงในสารละลายผสมอะซิติกและโซเดียมอะซิเตตจะเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอ่อนๆเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะหลอดทดลองที่ ห้า จะใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงในน้ำมะพร้าว ซึ่งเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อน และลำดับที่ หก จะใส่ไฮโดรคลอริกลงในน้ำมะพร้าว จึงสรุปได้ว่าการเติมกรดหรือเบสเพียงเล็กน้อยลงไปในน้ำกลั่นทำให้ pH ของน้ำนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก สังเกตได้จากสีของ indicator ที่เปลี่ยนไป ในขณะที่การเติมกรดหรือเบสในจำนวนที่เท่ากันลงในสารละลายผสม ระหว่างกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตนั้น กลับมีการเปลี่ยนแปลงของ pH น้อย จึงสามารถกล่าวได้ว่าสารละลายผสมระหว่างกรดแอซิติกและโซเดียมแอซิเตตเป็นสารละลายที่มีสมบัติในการควบคุม pH หรือสารละลายบัฟเฟอร์นั่นเองค่ะ
Don't worry, baby. I'll be alright. Don't worry, baby. 'Cause I'll be alright.